โอ้โห บันเทิงเลยฮะ โอ้โห เดี๋ยวกันนะ ทำไมมันไม่ค้างวะเนี่ย อย่างงี้ ฝาโคกมันไม่หนีบตูด โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะสู่รายการ VictoryCast นั่นเอง รายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกของเรากับผม VictoryCast นั่นเองเกมท่านกำลังรับชมนี่คือเกม Minecraft นั่นเอง เย้ ก็สำหรับภายในวันนี้นะฮะผมก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอ่าหลังจากที่ผมได้ไปอยู่โรงพยาบาลมาสองวันหนึ่งคืนด้วยกันนะฮะเรามีภาพประกอบด้วยนะครับนี่นะฮะคุณผู้ชมนะฮะหลังจากที่ผมได้กินอาหารเป็นพิษเข้าไปนะฮะทำให้เราต้องไปเกมอยู่ที่โรงพยาบาล <laughs> นะโอเคแต่ว่าวันนี้เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภายในวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปดูกับ map Underwater House นั่นเองอ่าบางคนจะสงสัยนะฮะว่า Underwater คืออะไรก็คือใต้น้ำนะฮะมีคำลงท้ายด้วยคำว่า house นะฮะแน่นอนว่าผมเป็นบ้านใต้น้ำนั่นเองมันจะเป็นยังไงถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว let's go ซึ่งของตรงหน้านี้นะฮะเป็นของที่จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นแมปนี้ได้อย่างชัดเจนขึ้นไม่ว่าจะเป็นยาแล้วก็การ enchant นั่นเองนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนั่นเองเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกล่องกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับซึ่งภายในกล่องนี้นะฮะอย่างที่ผมเกริ่นไปเลยนะครับก็จะมีเรื่องของยาแล้วก็การ enchant นั่นเองคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมฮะว่าถ้าเกิดเราจะมองเห็นใต้น้ำเนี่ยมันต้องทำยังไงซึ่งวันนี้ผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยที่เราต้องมีนะฮะนั่นก็คือยามองตอนกลางคืนซึ่งไอ้เจ้ายามองตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดเราดื่มไปปุ๊บนะฮะเวลาเรามองลงไปในน้ำเนี่ยนะครับจะสว่างหมดเลยนั่นเองนะครับย้ำคำว่ามองจากบนพื้นผิวโลกนะฮะแต่เกิดเราอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็มืดเหมือนเดิมนะฮะเราเลยต้องมีตัวช่วยนะฮะนั่นก็คือการ enchant ตัวนี้นั่นเองนะครับโดยเป็น enchant book นะฮะ effect ก็คือ respiration นะฮะถ้าเกิดพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับมันจะมีตั้งแต่ระดับหนึ่ง สอง แล้วก็สามนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการดึงระดับสักประมาณอ่าสองมาละกันนะฮะผมคิดว่าสองน่าจะแบบพอสลัวสลัวนะฮะสามผมคิดว่ามันน่าจะแบบว่าโอ้โห สว่างอึบพึบไปเลย <laughs> นะโอเคไหมคุณผู้ชมพอเราดื่มไปปุ๊บนะฮะรอบนี้เราก็สามารถมองใต้น้ำได้อย่างแบบว่าสว่างมากเลยนะครับแต่มีข้อเสียนะฮะคือถ้าเกิดเรากินยานี้ไปปุ๊บนะฮะพอเวลาเราอยู่พื้นผิวโลกเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถมองเห็นได้ก็จริงแต่พอเราเราอยู่ใต้น้ำปุ๊บเห็นไหมคุณผู้ชมก็มืดเหมือนเดิมนะฮะและจะทำยังไงแน่นอนก็ผมว่าวันนี้ผมก็มีการ enchant เจ้า book อันนี้นั่นเองนะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องมี โต๊ะนะฮะทำการตีบวกนั่นเองนะครับเราก็ทำการวางไปเลย หลังจากนั้นนะฮะเราก็ใส่เป็นหมวกนะฮะผมไม่มั่นใจว่าหมวกเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นแร่อื่นได้หรือเปล่าอย่างเช่น iron นะฮะหรือว่า gold อะไรทำนองนี้นะฮะแต่ว่าผมได้ทำการยก diamond มานั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะฮะช่องที่สองเราก็ทำการใส่เป็น Enchant Book ไปเลยนะครับกับ Effect Respiration นะฮะอ่าผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับหมวกนี้ผมจะตั้งมันว่าเอ่อ Diamond Under นะฮะ Weather นี่ผมจะตั้งในรูปแบบนี้เลยจริงๆแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องตั้งก็ได้นะฮะแต่ผมอยากตั้งอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ทำการดึงมาเลยนะฮะชิบหายแล้วคุณผู้ชมโอ้ my god นะฮะเราต้องมีคอสห้านะฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนนะถ้างั้นเดี๋ยวผมขอทำการอ่าปรับเป็น game mode ก่อนนะฮะนี่ต้องพูดก่อนว่า game mode ก็ไม่มีนะคุณผู้ชมเออคือนี้ต้องทำการ enchant เองนะฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะตั้งเป็นเอ่อ under นะฮะ weather โอเค under weather นะครับปิ้งเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้หมวกที่เราต้องการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือ Diamond Under Weather นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราทำการใส่ไปเลยนะครับก่อนที่เราจะทำการใส่ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูก่อนนะฮะอันนี้คือยังไม่ได้ใส่นะเรายังไม่ใส่พอเราลงไปในน้ำปุ๊บมืดนะฮะทุกอย่างเป็นสีฟ้าหมดพอเราใส่ปุ๊บปิ้ง นี่ฮะคุณผู้ชมเป็นยังไงฮะอ่าแต่อันนี้จะเป็นสลัวสลัวถามว่าทำไมถึงสลัวสลัวก็เพราะว่าผมไม่ได้เอาเลเวลสามมาเห็นไหมฮะว่าเมื่อกี้มันมีตั้งแต่เลเวลหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับแต่ว่าผมได้ทำการดึงเลเวลที่สองมานั่นเองนะครับถ้าเกิดสามเนี่ยผมได้ทำการลองแล้วนะฮะคือแม่งสว่างทั้งเวิร์กเลยนะฮะผมคิดว่าแม่งโคตรจะ hardcore จนเกินไปนะครับอันนี้ก็คือ Underwater House นั่นเองอ่าเป็นไงคุณผู้ชมถือว่าน่าจะตรงนั้นน่าจะเป็นฮอนะฮะฮอในความหมายคือเหมือนว่าเป็นจุดศูนย์กลางอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับแต่ผมขอหาทางเข้าก่อนนะเอทางเข้าอันนี้หรือเปล่าวะไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าอันไหน <laughs> โอเคไหนดูซิดูซิอันนี้หรือเปล่าวะอันนี้ไม่น่าใช่นะฮะมองลงไปแล้วมันไม่ work นี่หรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะ ปึ๊บอ่าอันนี้ฮะคุณผู้ชมถูกต้องปึ๊บโอ้ยขึ้นไม่ได้ <laughs> อึ๊บอื้อหือตายแล้วคุณผู้ชมอย่าบอกนะผมต้องโอเคนะฮะไอเราก็นึกว่าเราต้องทำการใช้เอ่อ game mode อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคหลังจากที่เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะด้านหน้าจะเขียนว่าฮอนะครับและอันนี้ก็คืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นห้องอาหารละมั้งคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูห้องอาหารกันก่อนเลยดีกว่านะฮะตรงไปฮอไม่เอาฮะน่าจะเป็นห้องอาหารมั้งถ้าเกิดพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะโอเคเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมอู้ อยู่ใต้น้ำจริงๆนะฮะอันนี้น่าจะเป็นห้องอาหาร confirm เลยนะครับนี่ผมลืม ปรับเรื่องของ auto jump ใช่ไหมจริงๆแล้วตัวเกมมันน่าจะ save ไว้นะว่าเราไม่ต้องการ auto jump เนี่ยผมเปิดปิดหลายรอบมากนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะไปฮอได้อีกเหรออู้โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะ Nether ว้าวสามารถไป Nether ได้นะฮะโอ้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมผมลืมแล้วนะครับเขาเรียกว่า wart นะฮะอ่า Nether wart แล้วนองนี้นะครับก็มีการปลูก Nether wart แถวนี้ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปนะฮะตอนท้ายตอนท้ายนะครับโอเคอ๋อมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะฮะไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นสีสัน <laughs> อ๋อสีสันนะฮะเข้ามาแล้วเอ้ยสวัสดีพวกเองต้องการเพลงอะไรบอกมาบอกมาเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องน่าจะขัดข้อง <laughs> ว่าผมไม่สามารถที่จะเปิดเพลงอะไรได้นะครับและนี้ล่ะอ๋อเปิดปุ่มอันนี้ใช่ไหมเข้ามานะฮะใต้นี้ก็มีห้องเหมือนกันฮะอู้เป็นระบบ redstone นะฮะสุดยอดเลยฮะนี่เขาให้เราเห็นระบบภายในเลยเนี่ยคุณผู้ชมเออก็ถือว่าเจ๋งดีนะฮะแล้วทำไมไฟอันนี้มันไม่ติดวะคุณผู้ชมหรือว่าเราต้องทำการเปิดตรงไหนหรือเปล่านะฮะเอ๊จริงๆแล้วไฟมันน่าจะติดถูกต้องไหมเออแต่ว่าไฟมันไม่ติดอะ ตรงนี้หรือเปล่าฮะเดี๋ยวก่อนนะมันน่าจะมีคันโยกเปิดอยู่อันนี้อันนี้อันนี้ น่าจะใช่นะฮะโบะดูสินี่ไง อ๋อ มาเป็นไฟเทคอะไรทำนองนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนนี่ผมคิดว่าน่าจะจ้าบเลยนะครับถ้างั้นผมจะทำการเปิดมันทิ้งไว้นะฮะให้มันแบบแหลกเล่น <laughs> โอเคต่อไปเลยดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปฮอกันนะครับซึ่งฮอเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดสี่ทางด้วยกันนะฮะซึ่งทางแรกนี่ก็คือจะเป็นจุดที่เราเนี่ยสามารถออกไปจาก Underwater ได้นะครับแล้วก็จะเชื่อมกับห้องอาหารนะครับแล้วก็ตรงมาจากห้องอาหารเนี่ยก็จะไปที่ Nether ได้นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถออกมาจาก Nether ได้เลยนะฮะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ออกมานะครับต่อไปตรงนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้ไม่มั่นใจนะฮะ room เหรอ ใช่ไหม room โอเคนะฮะอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนของเรานะครับก็ถือว่าแจ่มแมวมากนะฮะอันนี้เป็นห้องนอนนะครับว้าวมีโต๊ะเขียนหนังสือด้วยฮะคุณผู้ชมอ๋ออันนี้เปิดปิดได้เดี๋ยวก่อนนะไม่เกี่ยวหรอวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันฮะเออมันดึงออกมาได้แต่ว่ามันเอาขึ้นไปไม่ได้นะครับและอันนี้นะฮะเออเหมือนกันไว้เฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนโต๊ะเขียนหนังสือนะฮะแล้วก็มีตรงมีเตียงนะครับอุ้ยมีชุดนะฮะสุดยอดถ้างั้นเราก็ต้องทำการยืมมาใส่หน่อยนะฮะอ่าใส่เลยใส่เลยนะฮะรู้สึกว่าหมวกผมไม่ต้องการแล้วนะครับนี่ใส่ไปนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อตู้เสื้อผ้านะฮะถ้าเกิดไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าก็น่าจะเป็นชั้นวางของเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมอันนี้น่าจะเป็น toilet นะฮะนั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองนะครับโอ้โห บันเทิงเลยฮะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันไม่ค้างวะเนี่ยอย่างงี้ฝาโครกมันไม่หนีบตูด โอ้โหทำไมห้องน้ำแม่งบันเทิงอยู่วะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นอ่างล้างมือนะฮะโอเคก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะฮะน่าจะเหลืออีกห้องนึงนะครับไอห้องนี้นี่ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นห้องเก็บของหรือเปล่าเออพอมองแบบคร่าวๆนะฮะเพราะไงส่วนมากเนี่ยบ้านก็ต้องมีห้องเก็บของนะครับโอเคฮัลโหลน่าจะใช่นะฮะอ่าใช่จริงๆด้วยฮะแต่ว่าไม่รู้มันว่ามันคืออะไรนะครับเราสามารถเอาของมาใส่อ๋อด้านหน้านี้ได้นะฮะเพื่อกันลืมอย่างเช่นฝั่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นขวดยาฝั่งนี้อาจจะเป็นขวดที่มันมียาแล้วแรมนองนี้นะฮะก็สามารถที่จะแบ่งฝั่งได้เออเจ๋งเว้ยเจ๋งแต่ว่าทำไมมันไม่มีของให้เราบ้างวะ <laughs> โอ้โหผู้ทำแมปนี้ทำไมไม่คิดบ้างนะฮะน่าจะให้ของกับเราบ้างนะครับเอ้ยแม่งไม่มีจริงๆว่ะคุณผู้ชม เออเว้ยเฮ้ยทั้งสองฝั่งเลยเป็นโอ้โหทั้งสองฝั่งเลยนะฮะผมคงไม่ต้องสืบแล้วว่าอันนี้ก็น่าจะไม่มีเหมือนกันอันนี้ก็คงไม่น่าจะไม่มีเหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็ตรงไปฮอนะฮะง่ายๆนะฮะเป็นบ้านสไตล์ที่แบบว่าชิลๆนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการแมปนี้ผมคิดว่าน่าจะเล่นกับหลายๆคนหน่อยนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะสนุกดีนะครับโอเคไปๆมาๆผมคิดว่าผมกลับมาปิดมันดีกว่านะฮะเราจะได้ไม่แหลกเล่นนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวจะไป Nether กันเลยดีกว่านะครับไปดูกันดีกว่าว่าที่ Nether เขามีการเตรียมการอะไรไว้บ้างนะครับเพราะว่าบ้านที่มันมี Nether ในตัวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีการสร้างอะไรไว้บ้างแล้วที่ Nether นะฮะเดี๋ยวเราเลยจะลองสุ่มไปที่ Nether ดูนะครับโอ้โห โล่งโจ้งนะครับไม่มีอะไรต้อนรับเราเลย <laughs> แต่ว่าดีแหละนะฮะที่ไม่มีอะไรต้อนรับเรานะครับ Hello guys Hello เดี๋ยวก่อนนะผมขอเอานี้ออกก่อนนะฮะ Hello guys ไม่มีอะไรเลยนะฮะไอเราก็นึกว่าจะมีบ้านที่ Nether อีกนะฮะแต่ผลสุดท้ายแล้วคือไม่มีนะครับโอเคไม่มีก็ไม่มีนะครับหวังว่ากลับมาที่เดิมเยี่ยมนะครับโอเคก็ผมก็คร่าวๆสำหรับบ้านในวันนี้นะฮะก็คงจะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับอย่างที่ผมพูดก็ผมว่าถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวนี่คงอาจจะแบบหลอนนิดๆ <laughs> ไม่นิดแล้วนะคุณผู้ชมดูจากสภาพแล้วก็น่าจะหลอนมากเลยนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เอฟเฟกต์ยาก็ได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมมันก็ชอบบ้านหลังนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยถ้าอย่าลืมติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ไม่พลาดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้ VictoryCast ขอลากันไปก่อนละกันนะครับโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับ